ป่วยพักฟื้นโอ้ย เพื่อนยังมีสายน้ำเกลืออยู่แล้วก็
ใจแตกก็เป็นยังค่ะอายุสิยืนอยู่อีกประมาณ20 ปี
จ้ะ รอวันประชาธิปไตยเบ่งบานนะคะ
ร่วมค่ะรวม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มี ผู้ที่ ร่วมยินดีนะคะที่จะมอบกระเช้า สำหรับ
ขอนแก่นค่ะ
ศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยประจำอำเภอบ้านฝางนะคะท่านแรกก็
คุณไพบูลย์รัตนปรีดานะคะนายกเทศมนตรีตำบลบ้านฝาง คุณวีรศักดิ์ของกลางผู้ช่วยสสเพื่อไทยตันติสรินนะคะซึ่งเป็นสส เพื่อไทยระบบบัญชีรายชื่อนะคะสจสุโมชินรัตนไตรพันธ์สอบจ
หน้ามาทาง พระคุณเจ้า โชคโลโมชาองค์พระประธานที่เป็นประมุขณขณะนี้ นอกจากนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านณัฐวุฒิ ใสเกื้อ ลำดับต่อไปไหว้พระรับศีลนะครับ
5นายสุภชัยเขาสวนนายอำเภอบ้านฝาง
อิมินาส การเร
รูปที่
นะ
6นายสนั่นพงษ์สมบัติประธานที่ปรึกษาสอบจ.ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ ซึ่งเป็นตัวแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับรูปที่7ครับสจ.ธนเครือมาสสธนิกมาศรีพิทักษ์ครับขอไปนะครับ ท่านสสธนิกนะครับต่อ ท่านสนั่นเลยครับ แล้วก็ ท่านสจ.ธนเครือมาสจ.อิทธิชัยศรีวงศ์ไทยนะครับ ครบยังครับ
สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขต 4ท่านมุกดาพงษ์สมบัติ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสสนายแพทย์เชิดชัยตันสุสุรินทร์ ท่านธนิตมาศรีพิพัฒน์ ท่านวรนิตเพียงเกต ท่าน สนั่นพงษ์สมบัติประธานที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านธันวดีตันติสุรินทร์และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายสุภชัยลีเขาสูง นายอำเภอบ้านฝาง ในนามข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีขวัญใจพี่น้องประชาชน และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายในพิธีเปิดศูนย์ ประสานงานพรรคเพื่อไทยสาขาอำเภอบ้านฝางในวันนี้ กระผมขออนุญาตกราบเรียนพระท่านว่า
การคมนาคมขนส่ง
จังหวัดขอนแก่นถือเป็นเมืองหลักของภาคอีสาน
ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและของประเทศไทย
มีประชากรมากเป็นอันดับ 3 ของประเทศ รองจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดนครราชสีมา มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 1,700,000 คนเศษ แบ่งการปกครองออกเป็น 26 อำเภอ
การเลือกตั้งออกเป็น 10 เขต ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่
198 ตำบล
3 กรกฎาคม 2554 ที่ผ่านมา มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อำเภอเขาสวนกวาง
จากอำเภออุบลรัตน์และอำเภอบ้านฝาง ในส่วนของอำเภอบ้านฝาง มีที่ตั้งอยู่บนเส้นทางเศรษฐกิจ East West Economic Corridor ห่างจากจังหวัดขอนแก่น 22 กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองเป็น 7 ตำบล 75 หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 8 แห่งประกอบด้วยเทศบาลตำบล
สมบัติ เป็นของ
6 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลอีก 2 แห่ง มีประชาความรักและศรัทธาในนโยบายและการบริหารงานของพรรคเพื่อไทย ภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และพระท่านณัฐวุฒิ ใสยเกื้อในฐานะเป็นคณะรัฐมนตรี นี่จึงเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมคนขอนแก่นและคนอำเภอบ้านฝางจึงเลือกสสพรรคเพื่อไทยแบบยกทั้งจังหวัด ในโอกาสที่พระท่านได้มีโอกาสเดินทางมาเป็นประธานในพิธี เปิดศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยสาขาอำเภอบ้านฝาง
การกระทรวงพาณิชย์ พระท่านณัฐวุฒิใสยเกื้อและคณะด้วยความยินดี
และถือโอกาสได้พบ
ยิ่งครับ ขอขอบคุณครับ สภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อ
ท่านคะ
ครับ
กลัวไม่ได้พูดแต่ท่าน
ครับ
สโต๊ะ
ถ้าอย่างนั้นขอเชิญสสมุกดาครับเชิญนะ
ขออนุญาต
ผมก็ทำหน้าที่พิธีกรไปด้วยในตัว คือพี่น้องเครื่องแรงครับ
ขอบพระคุณ
ท่าน
สตาร์ทก็ติดเลยเชิญพี่มุกดา
สจ ท่านสส
กราบเรียนพระท่านรัฐมนตรีช่วย
ข้างบนเรามีสส สามท่านนะคะตบมือดังๆท่านสสเราด้วยนะคะท่านกระดิกท่านหมอเชิดคุณหมอเชิดชัยและท่านสสอ้อยหนูเยาวนิช ท่านรัฐมนตรีคะในฐานะที่เป็นสสในพื้นที่ที่มาที่ไปของวันนี้นะคะเนื่องจากเป็นเขตพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากสำนักงานซึ่งได้รับผิดชอบ4อำเภออำเภอบ้านฝางเป็น1อำเภอซึ่งได้รับผิดชอบเวลาพี่น้องประชาชนพวกเราได้รับความเดือดร้อนหรือต้องการปรึกษาแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนต้องเดินทางไกลร่วม100 กิโลค่ะท่าน
การนะครับท่านสจ. ทุกท่าน นายกอบต. เทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่น แล้วก็พี่น้อง หมู่เฮาชาวขอนแก่นชาวบ้านฝางที่เคารพทุกท่านครับ สุขเสมอมันเสมอมั่นคือเก่า คิดฮอดหมู่เฮาสุผู้สุคนเด้อ พี่น้องครับ ผม
ร่วมงานในวันนี้
มาวันนี้
ผมก็ตั้งใจเต็มใจที่จะมาแต่ว่าเมื่อวานตอนบ่ายนี่ร่ำแน่ไม่แน่ว่าจะได้มาหรือเปล่า
โดยที่ยังมีภา
เพราะว่าในสภาเนี่ยเขาประชุมกฎหมายพรบนิรโทษกรรมประชาชนผู้ได้รับผลกระทบต้องคดีความทางการเมือง
ตันติสุรินทร์พี่น้องที่เคารพครับ ประสบความสำเร็จในสาขาวิชาชีพ
2 วันแล้วครับตั้งแต่วันพุธยันวันพฤหัส
มายาวนาน เป็นนายแพทย์รักษาผ่าตัดหัวใจมือวางอันดับต้นๆ ของประเทศไทย ดูแลชีวิตคนไทยมาแล้วหลายต่อหลายชีวิตผ่านวิชาแพทย์ วันนี้จะเอาวิชาความรู้ทั้งหมดจะเอาจุดยืนประชาธิปไตย มารับใช้พี่น้องประชาชนในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นสสน้องใหม่สมัยแรก แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสต้องแสดงความเห็นทุกครั้งที่สะท้อนความทุกข์ยากของประชาชนได้เขาทำทันทีนี่คือตัวแทนคุณภาพของท่าน
แต่อ้อนแต่ออก ผ่านการต่อสู้เพื่อประชาชนมาตลอดตั้งแต่คราวยังเป็นนักศึกษา
สส
ผ่านประวัติศาสตร์ความเจ็บปวด
จังหวัดขอนแก่น
ในการต่อสู้ในฐานะ
แล้วก็น้องชายผมสสปรีชาพล พงษ์พานิช นี่ก็รุ่นใหม่ไฟแรงทำหน้าที่เป็นประธานกรรมาธิการอยู่เวลานี้ ทั้งหมดนี่แหละครับผนึกกำลังกันเป็นทีม คิดด้วยกัน เดินด้วยกัน สู้ด้วยกันเคียงข้างกับประชาชนนี่เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ
เพราะ การพบปะกันบ่อยๆจะทำให้เรามีโอกาสพูดคุยจะทำให้เรามีโอกาสสร้างความเข้าใจกัน
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ แล้ว
หลังจากนี้พี่น้องติดตามสถานการณ์ทางการเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบาย2 ล้านล้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายทุกด้านของรัฐบาลหรือแม้กระทั่งการผลักดันพรบนิรโทษกรรมก็ตาม ขอแสดงความยินดีกับท่านสสมุกดาพงษ์สมบัติที่ได้เปิดที่ทำการศูนย์ประสานงานวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องบ้านฝาง ที่มีผู้แทนราษฎร
โมค่ะแล้วก็ ขอเรียนเชิญท่านตรงนี้ค่ะสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองค่ะพอเมืองของเฮากับที่ทำหน้าเพื่อสุภชัยที่เขาสูงมีความยินดีนะคะที่จะมอบมาลัยแล้วก็ผูก ความรักความสัมพันธ์ให้กับท่าน นี่เป็นผ้าไหมของกลุ่มแม่บ้านนะคะเป็นไหมแท้ไหมเลี้ยงท่านทอด้วยมือของท่านเองนะคะ ท่านคะท่านครับ เชิญทางนี้ค่ะท่านณัฐวุฒิค่ะ พ่อเมืองนะคะต้อนรับสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองกับเป็นนักกีฬาค่ะนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบ้านฝางยินดีว่าจ้า ตบมือดังๆเนี่ยจ้า ค่ะแล้วก็
ท่านบัตรต่อไปท่านสจ
นอกจากนั้นนะคะนี่
ที่ใช่คนโก้เข้ามานี่ เชิญค่ะ
ตอนนี้ใส่คนโกก่อนยกประแดกม้วนใจเย็น
คุณพออุทัยเข้ามานี่
มาดี
ดีเจของเรา อีสาน อัปเดตของเรา
เชิญเลยฮะท่านมุกดาเชิญต่อนะ
วีรชัดจากชุมแพค่ะท่านก็ยังไม่หมดค่ะโอ้ยจะถ่วงหัวใจแล้วเด้อบาทเนี่ย
ชุมแพ51นะ เดี๋ยวไอ้แผนกอ้วนก็น่ารักที่นึง
หมดหรือยังคะ
ท่านเต้นฮะ
อันนี้แม่ครัวสุขหัวใจ
ครับนี่คือฝ่ายมอบถุงยังชีพของท่านสส
นโยบาย
นี่เรือร่วมกับผมฮะแผนกอ้วน
เอามัดบ่หลุมติดได้จังไหน
เพลงของนี้เลยครับ เป็นเรือผานี่